สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นของวันพุธที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารวันนี้นะครับ ก็จะขอมาแจ้งสั้นๆนะครับ หลายท่านอาจจะเริ่มเห็นพาดหัวข่าวเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า กันบ้างแล้วนะครับ ทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของเฟส สี่ อยู่นะครับ ซึ่งเฟส สี่ ก็คืออ่ามีการให้ใช้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านใดเคยรับชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยพูดไว้ประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า โครงการคนละครึ่งนั้นมีโอกาสที่จะ จบที่เฟส ห้า นะครับอยู่แล้วนะครับ จากการวิเคราะห์วงเงินงบประมาณที่เป็นเงินกู้มานะครับ ก็ได้ข้อสรุป สอง ข้อที่ผมเคยแจ้งไปจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนึงนะครับ วงเงินกู้ที่รัฐบาลนะครับกู้มาตั้งแต่ปี หกสาม แล้วก็ หกสี่ นะครับ กู้ปี หกสาม หนึ่งล้านล้านนะครับ แล้วก็ปี หกสี่ อีก ห้าแสนล้านนะครับ ซึ่งมีการแบ่งเงินออกเป็น สาม ก้อนนะครับ ก้อนแรกเป็นด้านสาธารณสุข ก้อนที่สองเป็นการเยียวยา แล้วก็ก้อนที่สามเป็นการกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่า ดูก้อนที่สองที่เป็นเงินช่วยเหลือเยียวยานั้นนะครับ ก็ต้องขอแจ้งเลยนะครับว่าเงินที่เหลืออยู่ในส่วนนี้นะครับ ไม่พอที่จะทำโครงการเยียวยาอะไรอีกแล้วนะครับ คือจะเรียกง่ายๆว่าโครงการเยียวยาที่เคยมีมาตั้งแต่ปี หกสาม หกสี่ นั้นนะครับ ใช้เงินมากกว่า ยอดเงินที่เหลืออยู่ในตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่า ใช้แผนเดิมนะครับ ยกเว้นว่าจะมีการโยกวงเงินนะครับ แต่ว่าสรุปตามแผนเดิมก่อนนะครับว่า ปี หกห้า ไม่มีเงินเยียวยาแน่นอน หนึ่ง เงินไม่พอนะครับ ที่จะ สามารถทำโครงการเยียวยาได้อีก สอง ก็คือความจำเป็นก็แตกต่างกันออกไป เพราะว่า ก่อนหน้านี้เราจ่ายเงินเยียวยาตั้งแต่ปี หกสาม หกสี่ เพราะว่ามีการล็อกดาวน์หรือมีการจำกัดนะครับ การทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจมีผลกระทบต่อบางกลุ่มบางอาชีพใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีล็อกดาวน์นะครับ ไม่มีการเคอร์ฟิวอะไรทั้งสิ้นนะครับ การจำกัดการประกอบอาชีพก็แทบจะไม่มีแล้วมีน้อยมากเหลือแค่ บางธุรกิจเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นแล้ว ในเรื่องของความจำเป็นนะครับ ก็น้อยลงนะครับ ในแง่มุมของการประเมินสถานการณ์จากรัฐบาลนะครับ แล้วก็วงเงินงบประมาณก็สอดคล้องกันก็คือเงิน ก้อนที่จะทำโครงการเยียวยานั้นก็ไม่พออยู่แล้วนะครับ ยกเว้นว่าจะ กู้เพิ่มหรือไม่กู้เพิ่มก็คือโยกเงินส่วนอื่นอันนั้นอีกเรื่องนึงนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ การแพร่ระบาดที่หนักมากขึ้นนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้นะครับ อาจจะมีการจ่ายเยียวยาก็ได้ แต่ต้องมีการโยกวงเงินนะครับ แต่ว่าผมพูดถึง กรอบวงเงินปัจจุบันก่อนนะครับ ส่วน เงินก้อนที่สามเป็นเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ เงินก้อนนี้นี่แหละนะครับ ที่มาทำโครงการคนละครึ่งตั้งแต่เฟสหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ถามว่าทำไมผมถึงสรุปว่าอย่างไรก็ตามคนละครึ่งเนี่ยมีโอกาสมีเฟสห้าอยู่แล้ว และอาจจะจบที่เฟสห้าก็เพราะว่า วงเงินก้อนที่สามที่ที่เป็นเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจนั้นนะครับ มีปริมาณจำนวนเงินที่เหลือนะครับใกล้เคียงกันกับที่จะสามารถทำคนละครึ่งได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วในช่วงปลายปีหรือหลังจากนี้อาจจะไม่ต้องปลายปีก็ได้นะครับแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจก็ มีโอกาสจะกลับมาอีกถ้าสถานการณ์นะครับการแพร่ระบาดแล้วก็ ทางเศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้นนะครับ นี่คือที่ผมเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ทีนี้วันนี้ผมมาพูดประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าเริ่มมีข่าวออกมานะครับจากสองแหล่งข่าวแล้วนะครับที่ มีการพูดถึงโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะครับก็คือเว็บไซต์คมชัดลึกแล้วก็เว็บไซต์ บางกอกอินไซด์นะครับ สอง สองเว็บไซต์นี้นะครับลงข่าวในวันนี้นะครับในพาดหัวที่คล้ายๆกันก็คือรอลุ้นคนละครึ่งเฟสห้านะครับโดย สรุปก็คือนะครับความเป็นไปได้ที่จะมีโครงการคนละครึ่งเฟสห้านั้นทั้งสอง แหล่งข่าวนะครับสองสื่อนี้นะครับก็ได้อ้างแหล่งข่าวนะครับจากทำเนียบรัฐบาลนะครับและกระทรวงการคลังนะครับซึ่งเป็นเพียงแหล่งข่าวนะครับไม่ใช่การแถลงอย่างเป็นทางการนะครับว่า คนละครึ่งเฟสห้านั้นมีโอกาสที่จะ มีต่อเนื่องจากเฟสสี่ก็เพราะว่า สถานการณ์นะครับการแพร่ระบาดก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับผลกระทบทางเศรษฐกิจก็ยังมีอยู่ฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะมีการดำเนินโครงการคนละครึ่งในเฟสที่เป็นเฟสห้าเพราะว่า ยอดการใช้จ่ายในเฟสสี่นั้นก็ค่อนข้างที่จะใช้จ่ายกัน ตามวงเงินนะครับบางคนก็ใช้กันเต็มที่บางคนใช้หมดวงเงินไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่า ก็เป็นโครงการที่ใช้ในการที่จะช่วยค่าครองชีพได้ดีนะครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับก็เลยจะมาแจ้งความคืบหน้าว่าโครงการคนละครึ่งเฟสห้าณวันนี้สองมีนาคม รัฐบาลไม่ได้มีการแถลงออกมาอย่างเป็นทางการนะครับเป็นแค่แหล่งข่าวนะครับที่ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็อย่าเพิ่ง ด่วนสรุปว่าสรุปแล้วอนุมัติแล้วอะไรทั้งสิ้นนะครับยังไม่มีแต่ว่าเป็นแค่แหล่งข่าวเท่านั้นเองว่ามีความเป็นไปได้นะครับฉะนั้นถ้าหากว่าต่อจากนี้ไปนะครับมีความคืบหน้าหรือมีความเคลื่อนไหวจาก ฝั่งของผู้จัดทำโครงการอย่างเป็นทางการนะครับก็จะนำมาแจ้งให้ทราบนะครับในวันนี้ก็คงไม่ได้มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ได้แต่เป็นการสรุปว่าโครงการคนละครึ่งเฟสห้านั้นมีโอกาสนะครับที่จะกลับมาอีกนะครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน ช่วงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปนะครับก็อาจจะมีข่าวสารมาตรการอะไรเพิ่มเติมออกมาเนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดนั้นก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างหนักนะครับถ้าหากว่ามีข่าวสารมาตรการอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ